เขย่าหัวใจพยัคฆ์ร้าย อี พี ห้า ผู้แต่งองุ่นพวงใหญ่ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆ แม้อีกฝ่ายจะเป็นคนเฉยชา แต่อีกไม่นานต้องอยู่ร่วมกัน อย่างน้อยผมก็ต้องควรรู้จักชื่อของเขาซะก่อน เพื่อจะได้แนะนำให้ป๊าได้รู้จัก หยูหันไปมองร่างที่เดินข้างตน ก่อนเอ่ยขึ้น ผมยังไม่รู้จักชื่อคุณเลย ว่าคุณชื่ออะไรครับ ผมแค่ต้องการรู้ก่อนหากป๊าป๊าผมถามขึ้นมา มีใครที่ไหนล่ะ ไม่รู้จักกระทั่งชื่อ ผมหัวเราะแห้งๆ กลัวว่าฝ่ายคิดว่าผมอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับเขา ไป๋หู่ถึงกับขมวดคิ้ว ตนเองกับเด็กหนุ่มคนนี้ก็ไม่ได้สนิทกัน ทางที่ดีไม่ควรให้ฝ่ายรู้จักด้วยซ้ำว่าตัวเขาเป็นใคร กระทั่งชื่ออะไร แต่ในเมื่อจำเป็นต้องรู้จักชื่อแล้วแล้วก็ คงต้องใช้ชื่อปลอมดีที่สุด ไป๋หู่ตัดสินใจได้ดังนั้น เขาจึงบอกเด็กหนุ่มว่า เป้า นั่นคือชื่อของผม เด็กหนุ่มพยักหน้ารัว ก่อนจะพึมพำพูดชื่อนั้นซ้ำไปซ้ำมา เพื่อไม่ให้มีพิรุธตอนอยู่ต่อหน้าป้าป๋า ทั้งคู่เดินมาด้วยกันไม่นานก็ถึงบ้าน ภายในบรรยากาศดูเงียบสงบ ป๊าป๊าทำอะไรอยู่ ผมบอกแล้วไงให้ใครทำก็ได้ เมื่อผมเห็นป๊าป๊ากำลังปีนขึ้นไปเปลี่ยนหลอดไฟภายในบ้าน ผมก็รีบเข้าไปจับบันไดพับ ให้ป๊าป๊าได้ปีนลงมา ป๊าส่งยิ้มกว้างให้ ทำไมวันนี้กลับมาเร็วล่ะ เลิกงานแล้วหรือยังไง ผมไม่ค่อยสบายนะครับ เดี๋ยวจะโทรไปบอกพี่ใหม่ก่อน ว่าผมขอลางานวันนี้ ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวอ้วบอกผู้จัดการฝ่ายบุคคลให้เอง คราวหน้าก็หัดบอกก่อนกลับมา ไม่ใช่จู่ๆหายมาแบบนี้ล่ะ ครับ ผมพยักหน้า แต่จะให้ผมบอกตอนที่ผมตกใจอยู่ก็คงแปลกล่ะ ผมคิดอะไรไม่ออกหรอกนะ ตอนนั้นคิดแต่จะหนีออกมาก่อน ก่อนที่จะถูกคนร้ายเห็นหน้าก็เท่านั้นเอง แต่ไม่เป็นไร ผมจะให้ป๊ารู้เรื่องนี้ไม่ได้โดยเด็ดขาด ในขณะที่ผมกำลังครุ่นคิดอยู่นั้น ป๊าก็แอมออกมาเบาๆ ก่อนถามขึ้นว่า หรือพาใครมาด้วยหรือเปล่า จริงด้วย ผมเกือบลืมไปซะสนิท หากป๊าป๊าไม่ถามขึ้นมาแล้วก็ รุ่นพี่ของผมนะครับป๊า พี่เขาชื่อว่า เออ แย่แล้ว ที่ท่องมาก่อนหน้า ผมดันลืมไปหมดแล้ว ผมยิ้มเจือนๆ อึกอักอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนถามอีกฝ่ายอย่างเลี่ยงไม่ได้ คุณชื่ออะไรนะครับ พอดีว่าผมลืมไปแล้ว ไป๋หู่มีสีหน้าไม่พอใจนัก เรื่องง่ายๆแค่นี้ยังจำไม่ได้ เขาเค้นเสียงผ่านลายฟันอย่างหงุดหงิด เป้า อ๋อใช่ใช่ ป๊าป๊ารุ่นพี่ผมชื่อเป้านะครับ ป๊ามองสำรวจอีกฝ่ายอย่างไม่วางตา ผมอดตื่นเต้นไม่ได้ว่าจะถูกจับพิรุธได้หรือเปล่า เขาเป็นชาวต่างชาติเหรอ ป๊าถาม ผมรู้สึกเหงื่อชื้นบนหน้าผากขึ้นมา ครับป๊า พี่เขามาเที่ยวที่นี่ พอดีโดนโจรขโมยกระเป๋า เลยไม่รู้จะทำยังไง เขาขอมาอยู่ด้วยกันกับผมสักพักหนึ่งก่อน ป๊าคงไม่ว่าอะไรใช่ไหมครับ ได้สิ แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าชื่ออะไรนะ เป้าใช่ไหม อักษรจีนตัวไหนล่ะ ป๊าอยากรู้ ผมหันไปถามอีกฝ่าย ป๊าป๊าให้ผมถามคุณว่าเป้าหมายถึงอะไรนะครับ ไป๋หู่เอ่ยว่าเสือ ป๊าป๊ารุ่นพี่บอกว่าเป้าตัวเนี้ย หมายถึงว่าเสือ ไอ้ย่า ซี่แล้ว อ้วไม่ให้ลืออยู่ ไล่ ไล่ไป ไล่ไป ไล่ไปเลยไม่ต้อนรับ อ้วไม่ให้อยู่ ไล่ไปเลย อ้วไม่ต้อนรับ หรือให้ใครเข้ามา พาเขาไปอยู่แทนเลย ห้ามหรือติดต่อเขาอีกเด็ดขาด จู่ๆป๊าป๊าก็เปลี่ยนท่าทีเป็นโมโหเกรี้ยวกราดแทน จนกระทั่งตัวผมเองก็ไม่ค่อยแน่ใจ ถึงแม้ไป๋หู่จะฟังทั้งสองคนไม่เข้าใจ แต่เขาพอจะเดาจากปฏิกิริยาที่เปลี่ยนไปของชายวัยกลางคนได้ว่าไม่ต้อนรับตนเองสักเท่าไหร่นัก ป๊าป๊าไม่สงสารเขาหรือไง ไหนเคยบอกให้ผมรู้จักมีน้ำใจช่วยเหลือคนอื่นไงล่ะ อ้วสอนบอกให้ลือมีน้ำใจกับใครบ้าง ไม่ใช่เที่ยวไปมีน้ำใจไปทั่ว กระทั่งเอาตัวซวยมายังไม่รู้ตัวอีก ป๊าพูดแบบนี้พี่เขาเสียใจแย่เลยนะ ป๊า ช่างปะไร ตอนนี้ลือรีบเอารุ่นพี่ลือออกไปไกลๆเลย ก่อนที่อ้วจะลงมือไล่ด้วยตัวเอง ป๊าป๊าโกรธจนใบหน้าเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำ ป๊าเห็นคนลำบากต้องช่วยสิ จริงไหม ผมใช้ความน่ารักเข้าอ้อน ผลลัพธ์คือโดนป๊าบิดหูจนเกือบขาด โอ๊ยป๊าเจ็บเจ็บเจ็บ ผมทำอะไรผิดปล่อยหูผมก่อนได้ไหม โอ๊ยหูผมจะขาดอยู่แล้ว ป๊าเดี๋ยวหูผมติดมือป๊าหรอก ดี จะได้รู้จักฟังอ้วพูดบ้าง บอกให้ไล่ไปยังจะมาขอให้เขาอยู่ทำไมลูกโง่ ป๊าใจเย็นก่อน ค่อยๆพูดค่อยๆจา ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไร ผมไม่กล้าเถียงป๊าอีก ปล่อยให้ป๊าใจเย็นก่อนค่อยว่ากัน ผมกำลังจะเดินออกไปอย่างเงียบๆ ป๊าป๊ากลับเอ่ยขึ้นมาว่า หรือจำที่ซิมแซบอกไม่ได้หรือยังไง ว่าให้ระวังเสือ ตอนนี้หรือกลับพามาเองยังไม่รู้ตัวอีกหรืออายุย อะไรนะ เรื่องคงไม่แย่ขนาดนั้นหรอกมั้งป๊า ผมคาดไม่ถึงว่าคนที่ผมพามาด้วย จะเป็นมหันตภัยต่อชีวิตของผมเอง ก็ว่าอยู่แหละ ซวยซ้ำซวยซ้อนตั้งแต่เช้า พอนึกถึงก็ทำให้ผมรู้สึกหวาดผวาขึ้นมา จึงเรื่องที่เกิดขึ้นภายในห้องพักของโรงแรม ผมรู้แล้วป๊า แต่การทิ้งคนอื่นที่กำลังลำบากอยู่ ก็ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องใช่ไหม ป๊าสะอึกเพราะรู้นิสัยของลูกชายตนเองดี ป๊าโบกมือให้ผม ซึ่งนั่นหมายความว่าป๊าป๊าอนุญาตแล้ว ขอบคุณครับป๊า ผมดีใจมากที่ป๊าป๊ายอมรับฟังผม หลังจากหยูเดินไปพร้อมกับไปหู ป๊าถอนหายใจยาว ก่อนเดินไปบอกรูปถ่ายของมาม้า อั๊วคงทำอะไรไม่ได้จริงๆ ทุกอย่างถูกลิขิตมา ต่อให้อั๊วไล่หมอนั่นไป แต่ก็คงไม่อาจเปลี่ยนแปลงเรื่องที่จะเกิดขึ้นได้ อาเหมย อั๊วกลัวต้องสูญเสียอาหยูทันทีที่เห็นเด็กหนุ่มหยุดเดิน ไปหูถามขึ้น มีอะไร คุณอยู่ที่นี่ถึงเมื่อไหร่ ตอนนี้ฉันยังบอกไม่ได้ จนกว่าฉันจะจัดการเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ให้เรียบร้อย เด็กหนุ่มนิ่งอึ้ง งั้นคุณสัญญาได้ไหม ว่าจะไม่ทำให้ป๊าของผมเดือดร้อน ถึงผมไม่รู้ว่าเพราะอะไร คนพวกนั้นถึงตามฆ่าคุณก็ตาม แต่อย่างน้อยก็ช่วยเคลียร์ปัญหาไกลจากครอบครัวของผม หยูพูดโดยสีหน้าไม่เปลี่ยนแปลง ยังคงมั่นคงและสงบกว่าก่อนหน้านี้ ฉันจะพยายาม คุณพักอยู่ห้องนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวผมเอากุญแจห้องมาให้ ถ้าคุณต้องการอะไรเพิ่มเติมบอกผมได้ตลอด หยูหมุนลูกบิดประตูพร้อมผลักเข้าไป ภายในห้องส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในสภาพเรียบร้อย ดูเหมือนว่าเคยมีคนอื่นมาอยู่ก่อนหน้านี้ ไปหูมีสีหน้านิ่งเฉย เพียงแต่ถาม ห้องนี้เคยเป็นของใครมาก่อน ห้องของคุณอาผมเอง ตอนนี้เขาแต่งงานไปอยู่กับภรรยาที่ต่างประเทศแล้ว ส่วนเสื้อผ้าภายในตู้ส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในสภาพดี หากคุณต้องการเปลี่ยนเสื้อก็เอาเสื้อของเขามาใช้ก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวอีกวันถึงสองวันพวกเราค่อยไปซื้อเสื้อใหม่กัน ฉันไม่ค่อยชอบใช้ของคนอื่น งั้นเดี๋ยวผมเอาของใหม่ที่ผมซื้อมาให้คุณแทนก็แล้วกัน คุณทนใช้ไปก่อนวันสองวันหน่อยแล้วก็แล้วกันนะ ถ้าต้องการอะไรเพิ่มก็บอก ห้องของผมอยู่ข้างๆ ไปหูพยักหน้า สีหน้าเขาเอือมระอากับห้องเล็กแคบๆ แถมยังต้องใช้ของคนอื่นอีก ไปหูยกมือขึ้นนวดขมับ แล้วนั่งลงบนเตียง อย่างน้อยตอนนี้เขาก็มีที่พักชั่วคราว หลายปีมานี้เขาระมัดระวังตัวทุกฝีก้าว แต่กลับพลาดครั้งนี้ สิ่งที่เขาสงสัยคือใครที่ทรยศเขา ทั้งที่ผู้ติดตามเสียชีวิตทั้งคู่ หากฝ่ายตรงข้ามตรวจสอบขึ้นมาแล้วก็คงจะรู้ในอีกไม่ช้า ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ คงต้องลงมือวางแผนกำจัดเขาอีกครั้งอย่างแน่นอน ก่อนที่พวกมันจะลงมือกับเขาอีกครั้ง เขาต้องรู้ให้ได้ว่าพวกมันเป็นใคร ไปหูกดโทรศัพท์มือถือ โทรออกหาผู้ช่วยของตน ฉันต้องการให้นายสืบเรื่องเกี่ยวกับนายหน้าคนนั้นโดยด่วน และที่สำคัญ ฉันอยากรู้ว่าการมาไทยครั้งนี้มีใครรู้บ้าง สีหน้าของไป๋หู่ดูสงบนิ่ง ทว่าสายตาดุร้ายเป็นประกายแวววาวคู่หนึ่ง หากมีข่าวเกี่ยวกับฉัน ตอนอยู่เมืองไทยแล้วก็ ให้นายพยายามสังเกตท่าทีของคนในตระกูลหลงให้ดีๆ ว่าใครมีความเคลื่อนไหวเป็นพิเศษ ให้จับตาดูคนนั้นอย่างใกล้ชิด ผู้ช่วยไม่เอ่ยถามไม่มากความ เพราะหากผู้เป็นนายไม่พูดออกมาแล้วก็เขาไม่มีสิทธิ์ก้าวก่าย หลังจากผมเดินมาดูป๊าป๊าก็รู้สึกว่า ป๊าคงเสียใจที่ยอมให้คนอื่นเข้ามาพักอยู่ด้วย ตอนนี้ผมว่าป๊าเพียงแค่เชื่อในคำทำนายมากเกินไป ผมยืนดูป๊าป๊าที่ยังคงนั่งพร่ำบ่นให้ลูกหมาม้าฟังอยู่ ป๊าคงเหงามาก แต่ถ้าว่ากลับไม่ยอมแต่งงานใหม่สักที หลังจากไปหัวคำสั่ง ผู้ช่วยไม่กล้าชักช้า เขารีบลงมือให้คนไปสืบเรื่องทันที เรื่องที่คนรู้เกี่ยวกับการเดินทางครั้งนี้ มีเพียงผู้ติดตามสองคนเท่านั้น ที่ไปกับคุณชายไปหู แล้วก็ตนซึ่งเป็นคนจัดการประสานงานทุกอย่างด้วยตนเอง หากจะเป็นไปได้ อาจมีหนึ่งในผู้ติดตามหลุดปาก เรื่องการเดินทางไปไทยครั้งนี้ ให้ใครฟังก็ได้ ดังนั้นเขาต้องเริ่มสืบจากคนใกล้ชิดของผู้ติดตามทั้งสองคน ชายสองคนก่อนหน้าที่รับงานจ้างวาน โทรรายงานความเรียบร้อยของงานที่ตนเองรับผิดชอบให้ฝ่ายฟัง หลังจากตำรวจเข้าไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ กระทั่งเขาชวนคุยไปได้สักพัก ก็ทวงถามเงินค่าจ้างวาน แต่อีกฝ่ายกลับปฏิเสธ ฉันจะจ่ายก็ต่อเมื่อเห็นศพของไปหูแล้วเท่านั้น ปลายสายยืนยันเสียงแข็ง จนกระทั่งทั้งสองที่รับงานจ้างวานต้องเข้าไปถ่ายรูปศพของชายทั้งสองคนที่เสียชีวิตไปก่อนหน้าส่งให้ ทว่านั่นกลับยิ่งทำให้ปลายสายขุ่นเคือง แล้วอีกหนึ่งล่ะ หายไปไหน หากหาไม่พบเงินจำนวนนั้นของพวกแกก็ชวดไปซะ เพราะฉันจะไม่จ่ายเงินให้กับพวกที่ทำงานพลาด นอกจากไปหาให้เจอ ไม่ว่าใครก็ตามที่หลุดรอดออกไป รีบจัดการเก็บกวาดซะ อย่าให้เหลือ ในใจของอาเธอร์คอยภาวนา ให้คนที่รอดจากแรงระเบิดในห้องพัก ไม่ใช่ไปหู ไม่อย่างนั้นแล้วก็ เขาคงต้องหาหนทางกำจัดไม่ให้อีกฝ่ายกลับมาฮ่องกงได้เป็นอันขาด โทรศัพท์หายายผู้หญิงคนนั้น ถามว่าภายในตระกูลหลงมีความเคลื่อนไหวอะไร ให้เธอรีบรายงานพวกเราทันที จากประสบการณ์ที่ผ่านมา หากยังไม่เห็นศพหรือยืนยันใดๆทั้งสิ้น เขาห้ามผีผางลงมือจนกระทั่งเปิดเผยตนเองก่อนโดยเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นเขาจะเดือดร้อนหนักอย่างเช่นในอดีต ไม่สิ ตอนนี้ฉันไม่ใช่ไอ้โง่ในอดีตอีกแล้ว พ่อของฉันเคยเป็นมาเฟียเหมือนกัน แต่ก็แค่ปลายแถว แม้จะคลุกคลีในวงการนี้มาหลายปี ก็ไม่ได้มีความก้าวหน้าโดดเด่นเช่นตระกูลหลงที่ได้รับการยอมรับว่าฝังรากลึกจนไม่มีใครกล้าเป็นศัตรูด้วยเลยสักคน นั่นยิ่งทำให้อิทธิพลของตระกูลหลงแพร่ขยายโดยมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจคาสิโนที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจหลักของเม็ดเงินที่หล่อเลี้ยงตระกูลหลง ด้วยความกล้าไม่กลัวตายพ่อของอาเธอร์ไปโกงไพ่ในคาสิโนแห่งนั้นของตระกูลหลงเข้าเมื่อถูกจับได้ พ่อของอาเธอร์วางท่าทีโวยวายกับทางคาสิโนกล่าวหาว่าอีกฝ่ายเล่นตุกติกไม่ยอมจ่ายเงินให้กับตน กระทั่งคนที่เล่นต่างพากันหยุดเล่นมายืนมุงดูเรื่องสนุกที่กำลังเกิดขึ้น ระหว่างที่พ่อของอาเธอร์เริ่มลงมือทำลายข้าวของภายในคาสิโน กระทั่งทุกคนที่เฝ้ามองดูเรื่องสนุก ต่างเริ่มทยอยพากันเดินออกจากวงราวกับกลัวอะไรบางอย่างเมื่อผู้เข้ามาใหม่ยืนกอดอกดูเรื่องที่เกิดขึ้นตรงหน้าแม้ไม่แสดงอาการใดๆ แต่ทุกคนภายในรับรู้ถึงความเย็นชาราวกับภูเขาน้ำแข็ง ความหนาวเหน็บทิ่มแทงทุกรูขุมขนของพวกเขา แต่พ่อของอาเธอร์ยังคงวางท่าทางหยิ่งผยองไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นตำรวจตรงเข้ามาระงับเหตุอย่างรีบร้อน หลังจากนั้นไม่นานพ่อของอาเธอร์ถูกเชิญตัวไปที่สถานีตำรวจผลลัพธ์คือค่าเสียหายจำนวนมหาศาลที่ทำเอาบ้านของเขาล้มละลายทรัพย์สินไม่น้อย ถูกยึดขายทอดตลาดพ่อของอาเธอร์รู้สึกโกรธมาก จนกระทั่งเส้นเลือดในสมองแตกนอนป่วยเพียงไม่นาน เขาก็ลาจากไป ชีวิตในตอนนั้นของอาเธอร์เลวร้ายมาก ทว่าไม่นานเขาก็พบความเปลี่ยนแปลงเมื่อลูกสาวของผู้มีอิทธิพลมาติดพันเขามีหรือที่อาเธอร์จะปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดมือ เขาได้แต่งงานกับเธอ ทุกอย่างดูเหมือนจะมีความสุข ทว่าเขากลับพบว่าตนเองไม่สามารถอยู่ภายใต้ร่มเงาของภรรยาได้ต่อไป หากเขาต้องการทุกอย่างเป็นของเขาเองแล้วแล้วก็ ทางเดียวที่ทุกอย่างจะเป็นของเขาคือต้องกำจัดเธออาเธอร์รู้ว่าภรรยาของเขาแพ้เกสรดอกไม้เขาจึงจ้างคนมาทำซุ้มดอกไม้ใกล้บริเวณหน้าต่างของห้องเขากระทั่งดอกไม้ค่อยๆผลิบาน สุขภาพของภรรยาเขาค่อยๆย่ำแย่ลง จนลาโลกใบนี้ไปอย่างสงบ ทรัพย์สมบัติตกเป็นชื่อของอาเธอร์แต่เพียงผู้เดียว นั่นทำให้ช่วงเวลาหลายปีมานี้ อาเธอร์ค่อยๆสะสมคนและขยายธุรกิจมืดอย่างเงียบๆภายใต้ชื่อมิสเตอร์เอ ที่ไม่เปิดเผยโฉมหน้าให้ใครล่วงรู้ มีเพียงคนสนิทไม่กี่คน ที่ล่วงรู้ความลับนี้ วินาทีที่โทรศัพท์มือถือดังขึ้น ม่านถัวรีบรับสายอย่างใจจดใจจ่อ ตอนนี้ตระกูลหลงมีความเคลื่อนไหวยังไงบ้าง ทุกอย่างที่นี่สงบดีค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ เธอถามอย่างประหลาดใจ คงไม่ได้เกิดปัญหาขึ้นใช่ไหม หากเป็นเช่นนั้นแล้วแล้วก็ เธอต้องรีบออกจากตระกูลหลงให้เร็วที่สุด เงินล่ะ ไหนคุณบอกว่าจะโอนเงินให้ฉันไงคะ หญิงสาวถามขึ้นอย่างร้อนรน กลัวว่าอีกฝ่ายจะหลอกใช้เธอ ตอนนี้งานยังไม่เสร็จ ต้องรอจนกว่าตระกูลหลงจะยืนยันการตายของไป๋หู่เท่านั้น ทางเราถึงจะโอนเงินให้เธอได้ แต่ก่อนหน้านี้คุณไม่ได้บอกฉันอย่างนี้นี่ เสียงหัวเราะจากปลายสาย ทุกอย่างขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ตอนนี้เธอควรจะรายงานเรื่องราวต่างๆภายในคฤหาสน์นั้น หลังจากที่ทุกอย่างสำเร็จเรียบร้อย เธอจะได้รับผลตอบแทนไปสองเท่า ม่านถัวเริ่มรู้สึกลังเลใจที่จะรับปากอีกฝ่าย หากเป็นก่อนหน้าเธออาจจะไม่กังวล แต่ตอนนี้เธอกลัว กลัวว่าตัวเองจะถูกหลอกใช้โดยไม่ได้อะไรเลย นอกจากนั้นหากไปหูรู้ว่าเธอทรยศแล้วก็ จุดจบของคนทรยศในตระกูลหลง ม่านถัวรู้สึกเนื้อตัวชุ่มไปด้วยเหงื่อ ไม่ ฉันจะไม่ทำอะไรทั้งนั้น หากคุณไม่ยอมจ่ายเงินตามที่ตกลงกันไว้ก่อน
นี่เธอคิดจะข่มขู่ฉันอย่างนั้นเหรอ งั้นก็แล้วแต่เธอเลย
ในตระกูลหลง คนแบบเธอมีอยู่ตั้งหลายคน ฉันไม่จำเป็นต้องใช้เธออีก ส่วนเงินถือซะว่าเธอสละสิทธิ์ที่จะรับก็แล้วกัน ม่านถัวสะดุ้ง ฉันต้องการเงินของฉันเดี๋ยวนี้ นี่อย่าเพิ่งวางสายสิ ม่านถัวกดโทรศัพท์โทรออก ทว่าเบอร์นั้นกลับมีเพียงเสียงตอบรับจากข้อความอัตโนมัติ ไม่ว่ายังไง คนออกคำสั่งก็ต้องเป็นตนเองเท่านั้น แม้ว่าม่านถัวจะทำงานให้เขาแล้วก็ตาม แต่เธอก็ไม่มีสิทธิ์มาเรียกร้อง หรือต่อรองอะไรทั้งนั้น ในเมื่อหมากตัวนี้ใช้ไม่ได้การแล้ว ดูท่าต้องหาหมากตัวใหม่ ที่มีประโยชน์มากกว่านี้ พวกนายคิดว่าใครบ้างในตระกูลหลงที่พอจะเป็นสายให้พวกเราได้บ้าง ท่านอาเธอร์ ลองติดต่อนายท่านรองของตระกูลหลงดูสิครับ อาเธอร์เก็บซ่อนความดีใจไว้แล้วหันไปบอกคนสนิท ฉันได้ข่าวว่าท่านรอง ชอบเด็กหนุ่มหน้าตาดีนี่ หากเด็กหนุ่มของเราแฝงตัวเข้าไปแล้วสืบข่าว จากนั้นค่อยสร้างเรื่องสร้างราวให้ตระกูลหลงสักหน่อย คงจะดีไม่น้อย ท่านอาเธอร์ฉลาดจริงๆ กระทั่งความคิดของผมยังตื้นเขิน ห่างชั้นจากท่านอาเธอร์อีกไกล
ผมจะรีบไปดำเนินการตามคำสั่งของท่านอาเธอร์โดยด่วน โปรดติดตามตอนต่อไป